ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่น้อง ญาติธรรมที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสดีนะครับที่ทางพี่น้องอโศกได้มาเยี่ยม กลุ่มนาคุณธรรมของพวกเรานะครับ ก็ มาให้กำลังใจกันนะครับ มาดูกิจกรรมที่พวกเราทำกัน ก็ก่อนอื่นก็
นั้นชาวนาคุณ
ก่อนอื่นก็ ขอแนะนำนะครับ อันนี้เป็นคุณตานะครับ คุณตาท่านวุ่นซิ่วนะครับ ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับ เป็นคุณพ่อนะครับของ คุณศรีสุดาชนะสิทธิ์หรือน้องแดงนะครับ หนึ่งในผู้นำเครือข่ายของนาคุณธรรมที่เราทำผลิตข้าวอินทรีย์นะครับ กลุ่มของเราก็ ถ้าพูดเรื่องการทำนาเนี่ยน้องศรีสุดาชนะสิทธิ์เนี่ยเขาก็ทำมาหลายปีนะครับ แต่ว่าที่เป็นเรื่องเป็นราวพยายามรวมกลุ่มกันก็อยู่ในช่วง2ปีนะครับ ย่างเข้าปีที่2นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจากการทำนาปลังแล้วก็นาปีนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะ ช่วยๆกันเชียร์แรง แบ่งปันแรงงานกัน แล้วก็แบ่งพันธุ์เมล็ดพันธุ์กันนะครับ
ไปนั่งในตัก
เน้นนาปีเนี่ยเน้นข้าวพันธุ์พื้นเมืองเป็นหลักเพราะมันต้านทานโรคเช่นสังหยดเล็บนก เล็บนกขาวเล็บนกแดงนะครับ ส่วนนาปลังก็มีที่น้องแดงเอามาใหม่ๆก็คือสินเหล็ก แล้วก็ไลบรารี ผมเอาหอมเหลืองมา พัทลุงหนึ่งมา แล้วก็มีอะไร น้องนาเรศหอมราชินี
หอมราชินี
หอมราชินี แล้วก็ มี อะไรอีกตัว หอมปทุมนะครับหอมปทุม นี้เราก็ทำกันได้เยอะพอควร แต่ปีนี้นาปลังมีปัญหานิดหน่อยว่าน้ำไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ก็ได้พอสมควรนะครับ อันนี้ก็ ก่อนอื่นก็ ขอแนะนำนะครับ ก็มี ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือก็คือคุณตา ท่านวุ่นซิ่วเป็นพ่อของ น้องแดงศรีสุดาชนะสิทธิ์อันนี้น้องศรีสุดาชนะสิทธิ์ แล้วก็ น้องนเรศขวัญปลอด อันนี้ รัฐศาสตร์บัณฑิตจากรามคำแหงมาทำนา นะครับ แล้วก็มี น้องบ่าว วัตจรีพรชัยรัตน์อันนี้เป็นพนักงานเทศบาลนะครับ อยู่กองสาธารณสุขเทศบาล แล้วก็มีน้องสายชนขวัญปลอดอยู่ข้างหลังนี่ก็เป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทยสถานีไม้บ้านเกาะเรียน มีน้องจ ริยาชัยโยธานี่ก็เป็นพี่น้อง กปสมั่งเป็นพี่น้องพันธมิตรมั่งเป็นหลายเป็นกลุ่ม
เป็นทุกกลุ่ม
อ่า
<laughs> ปลูกต้นไม้ก็คนนี้ ทำนาก็คนนี้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีน้องภูชิตขวัญปลอดนะครับก็เมื่อก่อนก็เป็นญาติกันเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะครับ
อ๋ออุทิศ น้องอุทิศยืนหน่อยได้ไหมเป็นคนรุ่นใหม่
ภูชิต
ภูชิตขวัญปลอด
อุทิศเหรอคะ
ครับ
รุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่
ตะกี้ที่น้องอุทิศว่า ทำนาแบบใช้ทุนน้อยเนี่ย ทำยังไงลองบอกสิ
เอาประเด็น ครับ
มันคือประเด็นคือตอนแรกผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องทำนาเลยไม่มีเลยเป็นศูนย์เลยนะครับ
เป็นศูนย์
ค่ะโอ้
แล้วก็ทีนี้มาคือนานาเขาก็ทำกันเราก็อยากทำแต่พอเราอยากทำเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มยังไงและอีกอย่างหนึ่งในการต้นทุนอย่างพันธุ์ข้าวเนี่ยเราไม่ได้หากันง่ายๆอะครับ ไม่ได้ว่าจะไปซื้อใครก็ได้แล้วเขาก็ขายแล้วไม่รู้ว่าพันธุ์ข้าวจะดีหรือเปล่า แต่พอมาที่เนี่ยเขาก็ช่วยกันแจกอย่างสมมติว่าผมทำสังหยดใช่ไหมครับ พอผมเก็บสังหยดได้ผมก็ค่อยมาคืนมันไม่ได้หมายความว่าเราจะซื้อสังหยดจากเขา แล้วอุปกรณ์อะไรก็ครบแล้วก็ช่วยๆกันนะครับ
อืม
มันทำให้เรามีความรู้เราอยากทำนาเพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยในการทำนาเราแค่
อืม
ลงทุนแรงอย่างเดียว
อืม
ก็ผมก็เพิ่งทำครับก็ต้องลองดูก่อน
แล้วเป็นไงความรู้สึกเป็นไงทำปีแรก <laughs> ยังไม่ท้อ
ชอบครับ สนุกครับมันทำกันหลายๆคนก็สนุก
จริงเหรอ
สนุก
สนุกใช่ไหมคะ
สนุกมากครับทำแบบทั้ง
เออ
อ่า
วันก็ไม่รู้สึกว่า
อืม
มันเหนื่อยครับมันเหนื่อยนะแต่ว่ามันสนุกครับ
อืมค่ะ
เที่ยงก็กินข้าวกันที่นี่
แล้วพี่ล่ะคะคนข้างหลังอันนั้น
น้องบ่าวน้องบ่าว
น้องบ่าวล่ะคะ
นี่
อ๋อ
เป็นไงทำมากี่ปีแล้วน้องบ่าว
ก็ผมเริ่มทำมาตั้งแต่
ก่อน
นะศรีสุดามาแรกๆอะ
อืม
กี่ปี
เริ่มทำตั้งประมาณสัก3-4 ปีได้แล้วครับ
อืมแล้ว
สามสามสี่ปีคือเริ่มทำคือแม่ก็ทำนามาตั้งแต่ ผมยังเล็กอยู่คือทำนามาตลอด ก็โดยอาศัยว่าสัญชาตญาณว่าลูกชาวนาครับ
อืม
ก็ต้องลงอยู่กับแม่ลงอยู่อะไรในแปลงนาตลอด ก็หลังจากนั้นก็มาลงมือทำเองอ่ะทำเองเป็นของตัวเองบอก ก็เลยได้น้าศรีสุดาเป็น ที่ปรึกษาและหมอตุ๊
น้าแดงเนี่ยนะ อ่า
กับน้าแดงและหมอตุ๊เป็นที่ปรึกษาในด้านการทำนาก็เลยทำนามา
อ่า อ่าอ่า
ฮัลโหล
นาโยนแกว่าทำนาโยนทำนาโยนทำปีแรก
ไม่นี่ว่า
แม่บอกว่าอะไร
อ่า
เอาข้าวไปเล่นน่ะเหมือนบอกเอาข้าวไปเล่นนะทำไมเอาไปเล่น
อะไรกันก็มาอยู่
ว่าก็ดูที่ผลผลิต
ถึงอยู่ไหน
ก็ดู แต่ที่บอกว่าพวกผมทำนาแบบอินทรีย์ก็มีทุนน้อยเพราะว่า
เออนี่
ส่วนมากอาชีพ
ว่าลองไปดู
กรีดยาง
อืม
พอช่วงหน้าฝน ไม่มียาง
ที่ตรงที่ไหน
ไม่มียางไม่มีเงินซื้อปุ๋ย พอมีเงินซื้อปุ๋ยคือทำยังไงก็ได้ไอ้ทุนน้อยก็เอา มูลสัตว์อะไรมั่งไปใส่ในนา
อืม
แล้วก็ใส่ใจ
ก็ใต้วิดีโออยู่ก็ใต้วิดีโออยู่
ดูแลซ่อมแซม ครับ
ค่ะ
คุณศรีสุดาเนี่ยค่ะปริญญาโทที่สอนเรียนมาทำนา
ว่า
อ่าใช่ใช่
ทำ
อ๋อน้าแดงเหรอคะน้าแดงลองเล่าหน่อยสิเห็นบอกว่าชาวนาตัวจริง
จริงๆเลยจบปริญญาโท
อันนี้ตัวจริงอันนี้ตัวจริง
ตัวจริง
อ่า
คนอื่นก็ให้มาค่ะว่าตัวจริงแต่ว่าเป็นยังไงอะเราทำด้วยใจมากกว่า
เออ พวกผมนี่ยังปลอมๆอยู่
ค่ะ
ใครอยากทำก็มาทำใครที่เขาอยากทำนาอย่างตัวเองนี่ช่วงแรกก็คือหาหนังสือมาอ่าน
อืม
จะอ่านจากหนังสือเลยคือทำมาตลอดแต่ว่านาเราอยากพัฒนาจากที่ว่าเราต้องจ้างเขาแรงงานเราไม่มีเลย เราต้องไปหาแรงงานมาจากที่อื่นในการที่จะดำนาแต่ก่อนก็ทำนาดำกันนาดำหรือนาหวานอะไรอย่างเงี้ยพอนาหวานพับเราต้องใช้เคมีเยอะ เราต้องฉีดยาหญ้าอะไรด้วย ก็เลยกลับมาคิดไปดูในเจอ แล้วไปเห็นพี่ทุนี่แหละ แกซื้อไอ้ถาดเพาะกล้ามานี่แหละ แล้วแกก็ไม่ได้ใช้เพราะแกไม่มีเวลา ก็เลยไปยืมของแกมา
อืม
วันแรกครั้งแรกที่ทำเพื่อนว่าบ้า เพราะตั้งเต็มหมดเลยหน้าบ้าน ไม่รู้จะตั้งที่ไหนเพราะเราไม่ได้เตรียมพื้นที่เราเพียงแต่ได้ถาดมาแล้วเราก็เพาะครั้งแรกที่เพาะใช้ทรายอ่อน ทรายที่ฉาบบ้านนี่แหละ
อืมอืม
เอามาเพาะปิดข้าว
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่ามันทำอะไร
คือเป็นของใหม่อ่ะไม่มีใครเคยเห็นอ่ะ
ไม่แล้วคิดยังไงถึงทำอ่ะ
มัน
คิดยังไงเหรอคะ
ใช่ได้ความคิดอะไรมาถึงทำแบบนี้
คือมีความคิดว่าเราต้องการทำอะไรที่ ยังไงอะคือทำอะไรก็ได้ที่ให้มันสะดวก เพราะเราไม่มีแรงงานในการที่จะไปทำตรงนั้นเยอะ แล้วเราทำอะไรก็ได้ที่รวดเร็วแล้วก็ทำให้สำเร็จผลนะคะ
แล้วได้ประกายมาจากไหนประกายความคิดนี้มาจากไหน
ก็คือที่บ้านพ่อกับแม่คือข้าวไม่เคยซื้ออะค่ะไม่เคยซื้อข้าวกิน พ่อแม่ทำนามาตลอด เรามีอาชีพทำสวนด้วยเราทำนาด้วย รวมกันอยู่นะคะ
อืม
ก็เป็นคนที่อยู่กับแม่ พี่น้อง5คนคือคนเดียวที่อยู่กับแม่ และแม่จะสอนบอกว่าถ้าเราเป็นชาวนาเราก็ต้องเข้มแข็ง ต้องทำให้สำเร็จ
อืม
ถ้าคนอื่น5คนพี่น้องคนที่เรียนก็ต้องพวกนู้นก็เรียนต้องเรียนให้สำเร็จ แต่โชคดีกว่าคนอื่นทั้งหมด
ที่
ที่โชคดีกว่าคนอื่นทั้งหมด เพราะได้ตั้งเรียนหนังสือก็ได้เรียน
ได้เรียนจบอะไรคะ
หาที่บ้านก็ได้ทำ
จบอะไรคะขอโทษ
จบปริญญาโท
โอ้
การจัดการ
แล้วคิดยังไงถึงมาทำนา
<laughs> ก็เนี้ยแหละค่ะอยู่กับมันมีความสุขอะค่ะ
อืม ค่ะแล้วตอนนี้พี่แดงที่บอกว่ากระบวนการครบวงจรเนี่ยพอจะเล่าให้ได้ไหมคะว่า
คือที่บ้านก็
กระบวนการของชาวนาครบวงจรโดยไม่ต้องไปพึ่งนายทุนแล้วอยากจะเล่าหน่อยไหมคะ
อ๋อก็
อ๋อนี่เรื่องที่สีข้าวเรื่องผลิตข้าวอะไรเนี่ย
คือผลิตเองพันธุ์ข้าวเองพันธุ์ข้าวของเราเอง
ใช่ใช่ใช่แต่กี้เห็นละ
ที่นาของเราเอง
เครื่องจักร
แล้วก็เครื่องจักรก็ของเอง แล้วก็สีแล้วก็ส่ง
ขายตลาด
ขายเอง
ขายเป็นข้าวสาร
ค่ะ ขายเป็นข้าวสาร
ขายเป็นข้าว
ขายเป็นข้าวสาร
มีฉลากของตัวเอง
อืมมีฉลาด
คือไม่เคยไปหาลูกค้านะคะ
แน่
ไม่เคยไปหาลูกค้าเลยแต่ลูกค้าจะมาหาเอง
แล้วก็ถ่ายภาพ
ค่ะโอเค อืม ลูกค้าจะมีออเดอร์สั่งมาเองใช่ไหมคะอืม
ค่ะ
ก็มีสั่งทางอินเทอร์เน็ตมั่งสั่งทาง Facebook มั่ง
อืม
มีเป็นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง ซื้อขายตามบ้านก็มี
ค่ะ แล้ว
ล่าสุดไปถวายพระราชินีด้วยค่ะ
วัน
อ๋อเนี่ยนะ
ค่ะวันที่
ที่ 9
สุดาใช่ไหม
9
เนี่ยแหละค่ะที่ได้มีชื่อนี้ขึ้นมา
สิงหาที่ อันนี้แหละค่ะ
วันที่9สิงหาตอนนั้น ที่สวนอัมพร มีการจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จแม่ แล้วก็มีพี่น้องญาติพี่น้อง ชาติพันธุ์หลายกลุ่มพวกผมก็เป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นที่ไปแล้วก็พวกเราเอาข้าวสังหยดพัทลุงไปถวายน้องแดงก็แพ็คโดยชื่อของตัวเอง ผมก็แพ็คไปในชื่อของตัวเองแล้วก็ไปถวายสมเด็จแล้วก็ มีตรงมีอะไรไลน์มาให้พวกเราได้ชื่นชมกันว่า จงขอบใจพวกเรามากที่เอาข้าวไปถวายแล้วก็ท่านยืนยันว่าท่านจะทาน
อืม อืม
เราก็ได้เห็นกันหนังสือนั้นอ่ะ
น่าจะเสวย
มีนางสนองพระโอษฐ์เขามารับ
อ๋อ
ไปเรียบร้อยที่สวนน้ำพร ก็นี่เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจ
อืม
ข้าวสังหยด
น่าสนใจ
คือถ้า
แล้วน้อง
ทาง
แล้วน้องล่ะคะน้องอะไรนะคะ
นาเรศ
อัน
นเรศ
คือ
นี้ขายน้ำชาตอนเช้าขายน้ำชา
นเรศนี่ก็ เอิญว่าตอนเช้าขายน้ำชา
ครับ
โบโน้น น้องบ่าวนี่
ทำงาน ทำงานเทศบาลครับ
ทำงานเทศบาลอยู่กองสาธารณสุข
ทำงานเทศบาลแล้วก็กรีดยางด้วยแต่ว่า
กรีดยางด้วย
มันอันนี้ขายน้ำชา แล้วแต่ก็ได้ยินว่าทำนามานานแล้วเหมือนกันพอๆกัน
ไม่เพิ่งกลับมาทำ2 ปีนี้
อ๋อเพิ่งกลับมาทำเป็น
แต่ก่อนขายในน้ำชาแล้วก็เล่นอินเทอร์เน็ต
เออ
ไปอ่านของในหลวงในหลวงว่าอย่าทิ้งชาวนา
ทำนาใน Google
ค่ะ
ผมเลยตัดสินใจขายกาแฟเสร็จทำนาดีกว่า ในฐานะที่เราว่างแล้วก็เราน่าจะมีความรู้บ้าง
อืม
จะพัฒนาตรงนี้แหละให้มันดีตามความสามารถนะ
อืมอืม
เพราะผมไม่ได้เรียนมาทางด้านการเกษตรผมเรียนทางรัฐศาสตร์
อืม
แต่ว่าผมว่างผมมีเวลาที่จะทำนาเพราะนายหลวงท่านใช้ผม
ในหลวงนั่นใช้
คำพูดคำพูดตรงนี้
เข้าใจเลย เอออืม
คือทางใต้เนี่ยมีค่านิยมนะครับว่าถ้าคนในเรียนหนังสือไม่เก่งเนี่ยไม่ค่อยทำนาทำสวนนะ
อืม
แต่นี่จะตีกลับนะ
ตีกลับนะ
เอาคนเรียนเก่งมาทำนาทำสวนได้เนี่ย
รับใช้
อืม
ถือว่า
รับ
อืม
ปรับสมองเลยนะไม่ใช่ธรรมดา
ใช้ รับใช้พ่อเลยนะทำนา
เออเออเออ
ปรับค่านิยมเลย
พ่อผมว่าอย่าทิ้งชาวนา
รับใช้พ่อ
เออเออนั่นแหละ
แล้วของพี่นะคะพี่อะไรนะคะ
พี่จูนค่ะ
พี่จูน
พี่จูนพี่จูนชาวนา
จะเรียน พี่ค้าขายแล้วก็
หน้าตาไม่เหมือนชาวนาเลยนะพี่จูนเนี่ย อ่า
ค้าขายแล้วก็กรีดยางด้วยอะค่ะแล้วก็เมื่อก่อนก็เคยทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็กลับมาอยู่บ้านแล้วก็เนี่ยเห็นยังว่าพี่ก็เลยว่ามานั่งหยอดหลุมแต่ละหลุมอยู่ก็นึกในใจบ้าหรือเปล่าเหมือนกันแล้วตอนนี้ก็เลยมาอาศัยคนบ้าทำนาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เห็นเขาทำนะคะพี่เขาทำก็พอดีว่าพี่ตุ๊กก็ชวนบอกว่าก็มีเนื้อที่อยู่แล้วทำไมไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
ก็เลยลองทดลองดูไร่ครึ่งสอง ได้ตั้ง15กระสอบครึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ภูมิใจมากเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
15กระสอบ ATV นะ
15กระสอบคือกระสอบละ35กิโลเกือบ40กิโลอะเต็มหมดเลย
เนี่ยนาปลังที่ผ่านมาหอมเหลืองหอมเหลือง
นะ แล้วแบบว่าภูมิใจมากแล้วมีคนแซวว่า อุ้ยดีใจเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยแล้วมันมีความรู้สึกว่าเราก็ทำได้แล้วเราก็บอกว่า
อืมอืม
มันปลูกข้าวกินเองอะค่ะมันไม่มีสารพิษ
เดี๋ยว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 ค่อย
คิดยังไงถึงมารวมกลุ่มกันคะเนี่ย
ค่ะค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมอ่ะเดี๋ยวขอ
อ๋อบ้านอยู่
บ้านอยู่ในละแวก
เป็นญาติกัน
จบแล้วเดี๋ยวเขายังไม่หมดนะคะ
เดียวกันละค่ะเป็นเครือญาติกันด้วยอะค่ะ
อ่าโอเค
เราเห็นเขาทำแล้วก็เขาทำแล้วมีความสุขเรามีความรู้สึกว่าน่ามาทำแล้วมาร่วมกับเขาแล้วน่าจะมีความสุขเหมือนกัน
ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวขอโอกาสให้พี่เสื้อสีส้มกับพี่แดงพี่อะไรนะคะ
อันนี้พี่สาย
พี่สาอยู่อนามัยพี่สาอยู่อนามัย
พี่สาย เป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทยอยู่อนามัย
อ๋อค่ะ อยู่สุขภาพด้วยมาทำข้าวด้วย
นวดหน้าที่นวด
เชื่อมกันยังไงไหมคะระหว่างสุขภาพกับ
ก็
นาข้าว
มันก็ต้องเชื่อมกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าปลอดสารพิษคำว่าปลอดสารพิษมันก็คือดูแลตัวเองทุกอย่างนะ
งานถามไป
ค่ะต่อเลยค่ะ
ค่ะ ก็ตัวเองก็ไม่ได้ทำนาเก่งนะคะ แต่ว่าจากที่ประสบการณ์ที่เรา คือจริงๆแล้วก็คือทานมังสวิรัติมานานแล้วนะคะ
อืม
ว่าสุขภาพตัวเองก็คือ จากที่สังเกตตัวเองก็คือไม่เคยต้องไปนอนโรงพยาบาลเลย ไม่ต้องแบบ ต้องกินยาอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอดีประจวบเหมาะแล้วอยู่กับพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กก็ไปคุกคีมากับอโศกอะไรเงี้ยก็มาถ่ายทอดให้เราบ้างเราจากเราที่เราสัมผัสแล้วเราก็ลองดูก็ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทีนี้พอน้องๆเขามารวมกลุ่มกันก็เป็นการดีก็คือการรวมกลุ่มเนี่ยเราได้สุขภาพอย่างหนึ่งก็คือสุขภาพใจ
อื
นะเพราะว่าเนี่ยแต่ละคนเนี่ยพอมารวมกลุ่มเนี่ย
ม
ทำงานกันมาเหนื่อยๆ มากินข้าวรวมกันทำกับข้าวก็ทำแบบบ้านๆหุงข้าวด้วยไม้ฟืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วข้าวก็กินข้าวจากที่เราทำเอง
อืม
แล้วก็ข้าวก็มีให้เลือกหลายหลายข้าว อย่างน้องๆเขาก็แซวกันวันนี้จะกินข้าวอะไรดีคะจากที่คนอื่นเขาต้องไปซื้อข้าวแบบ
เอาเมนูไหน
เออ
ข้าวปลอดสารพิษก็มีให้เลือกหลายอย่าง
อืม
นะคะ แล้วก็ทำให้กินแล้วมันรู้สึกว่าจิตใจก็ดีขึ้นเราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเยอะแยะจากการที่มาตั้งกลุ่มตรงนี้ขึ้นนะคะ
ค่ะเห็นพี่แดงบอกว่าแม่ไก่พี่แดงค่ะพี่แดง
ค่ะ
เป็นไก่อะไรนะคะ
ไก่พื้นมีเยอะแยะเลยค่ะเนี่ยต้อง
ไก่ไฮโซใช่ไหม
ไก่ไฮโซใช่
ที่นี่เขามีเยอะอะมี
ไก่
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 ไฮโซ
ไฮโซ
มีเป็ด
ได้กิน
ไก่เป็ดไฮโซทั้งนั้นเลยที่นี่
ไก่เป็ดไฮโซ
กินติดปลายข้าว
ไก่เป็ดปลาเขาเรียกว่า
กินไรเบอรี่กินสัง
ค่ะ กินไรซ์เบอร์รี่
เออ
หยด
กินข้าวแบบโหมี
เออ
กินของตัวเอง
แบรนด์
มีแบรนด์มีแบรนด์
กินถั่วเหลือง
อ่าค่ะคนสุดท้าย
อันนี้คุณพ่อเป็นผู้ให้กำลังใจ
คุณพ่อ เห็นเขารวมๆกันอย่างนี้แล้วชาวนาดั้งเดิมรู้สึกยังไงอะคะ
แรงงาน แรงงานหนัก
เออ
ผู้สนับสนุน
นี่ตัวจริงเสียงจริงละ
แรงงานหลักของบ้าน
นี่
ค่ะ
ขอบใจทุกๆคนนะลูก ลูก
โอ้
น้องๆมาช่วยกันนี่ดีใจทุกวันมาดูแลทุกวัน
ตาซึม
แล้ว ไม่รู้ตัวเองจะทำมันทำไม่ไหวแล้ว
นะคะ
นี่ ปล่อยดีใจก็ด้วยมาดูทุกวันนะเขาทำอยู่
ให้กำลังใจลูกๆหลานๆ
ให้กำลังใจ ดีแล้วที่มาร่วมกันทำไปลงแขกไป จะตามไปที่กลางนาเขาไปโยนข้าว
ไปดู
ตามไปดูเขา
ตามไปดูเขา ตามไปดูเขาไปไถนาเขาไปดู
ก็ไปดู
<laughs>
มีความสุขเนาะได้เห็นลูกหลาน
ชอบมากชอบมากนี่ยินดี
ไม่มีแรงทำก็ได้ดูเนาะได้เห็นลูกหลาน
ยินดี
ค่ะนี่เอาผลงานโชว์หน่อยผลงานโชว์หน่อยอัน
80 แล้ว
เนี่ย
นี้ของ
ลูกหลานลูกของ
ให้พ่อถือให้พ่อถือ
คุณลุงอ่ะลูกของคุณลุงนี่รับราชการ
ส่วนพ่อชอบไหนคะ
กี่คนน้องแดง5 คนใช่ไหม
5 คนรับสี่
5 คนรับราชการ
5คนรับราชการ
รับราชการได้ 4
คน
ค่ะนี่ต้น
เป็น
ตำรับสายพันธุ์ใช่ไหมคะ
ถือแต่งให้เพื่อนดิ เบาเบาแต่งที่ให้เพื่อนดิ
โอ้ยดีใจนะมาเจอ <laughs> วันนั้นสัมภาษณ์พี่ตุ๊กคนเดียวที่ทะเลธรรมพอมาเห็นด้วยอุ้ยเกิดขึ้นได้จริง
คืออยากเอาคำนั้นกลับมาครับ
ใช่
ออกปาก
ออกปากก็คือวานนะครับ
โซโซแล้วก็ออกปาก
ซอภาษาใต้
อยากให้กลับมา
ลงแขกอ่ะภาษากลางลงแขกภาษาพัทลุงนี่ซอกัน
อยู่บ้านเราอ่ะ โซออกปาก
หรือนาวาน
นาวาน
หรือว่าออกปาก
ออกปาก
ก
เวียน็กันทำอะค่ะ
คือเวียนกันทำแต่ที่ว่า
เวียนพรุ่งนี้ไปของพี่ตู่มามะรืนนี้ไปของแดงแล้วก็จะมีการธรรมเนียมที่นี่คือแกงไก่บ้านกับหยวก
กับหยวก
ด้วย
คือ
ไปตั้งกลุ่ม
กินกันในนา
ไปทั้งกลุ่มไปทั้งกลุ่ม
ไปทั้งกลุ่ม
ก็เหมือนเราย้อนยุคกลับไปสมัยก่อน
คือกับย้อนไปยุคก่อนๆนะครับคือว่าอยากได้เห็นภาพที่ว่า แต่ที่ว่านาของเราแปลงเดียวเราทำคนเดียวมันเหนื่อยมาก แต่ถ้าเราทำหลายคนมัน
มันสนุก
ความเหนื่อยมันจะลดลงมีความสนุกเพิ่มขึ้น และอีกอย่างหนึ่งเราทำหลายๆแปลงหลายๆคนเราคือเวียนกลับมาเป็นรูปแบบของสมัยก่อน
อืม
คือวานกันทำอ่ะขอช่วยกันออกปากกันทำอ่ะออกปากทำนากันมาก่อน
ไม่ต้องใช้เงิน
แต่ที่เราจะไปจ้างคนอื่นมาดำนาไปจ้างคนอื่นมาเก็บข้าวอะไร ได้ก็สมมติว่านาใคร ต้องเป็นการซ่อมอะไรมันซ่อมบำรุงอ่ะ คือซ่อมแซมข้าวอ่ะเราก็ต้องออกปากกันไปอีก
ไปดูแล
ไปดูแลกันอีกเราช่วยดูแล
ใครว่างก็ไปดูแล
คือตอนนี้ก็คือคนเขาเริ่มเห็น สังคมก็เริ่มเห็นว่าพวกนี้มันทำอะไรกันอ่ะ
ตั้งคำถาม
มัน ตั้งคำถามว่าพวกนี้ทำอะไรกันอ่ะ ไปไหนอ่ะคือไปนารู้ว่าไปนาแต่งชุดไปนารู้ว่าแบบฟอร์มนาก็ใครก็รู้ต้องติดโคลน นั่นคือแบบฟอร์มนา ไปกันเป็นกลุ่มไงกันไปเลย ไปลงนาคนนั้นหยุดปั๊บเมื่อวานโยนตรงนี้คนดูกันเต็มว่ามันทำอะไรกัน คนที่รอบนาเป็น10
5 ไร่ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงค่ะ
อืมมีพลังเนาะ
คืออยากให้ วัฒนธรรมเก่าๆกลับมา
ค่ะค่ะ เดี๋ยว
และอย่างเราจะได้หล่อหลอมจิตใจของลูกๆหลานๆเราต่อไปว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนแต่นี้
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมจำได้ แต่ถ้าเกิดผมทิ้งตรงนี้ไป รุ่นลูกรุ่นหลานเราจำไม่ได้เลย
อืม
ว่าแต่ก่อนมีการออกปากก็รุ่นลูกก็คิดว่าอะไรแต่ก่อนก็มีรถตัดข้าวมาแล้วตั้งแต่สมัยนู้นที่จริงมันเป็นการเข้าใจผิด มีรถดำนามาแล้วสมัยนู้นก็คือการเข้าใจผิดเราอยากให้ปลูกฝังเด็กๆรุ่นใหม่ว่า เมื่อก่อนมีดำนะมีการออกปากกันนะคนที่ดำนาหลายๆไร่ทำไมดำได้เยอะเพราะว่าเขาต้องขอช่วยกันใช้แรงงานคนทั้งนั้นคืออยากเอาตรงนี้กลับมาครับ
ปัญญาค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะคือของพี่นี่ก็คือว่าภูมิใจอะค่ะได้มาทำนา
อืม
เพราะว่าเห็นทุกคนทำนาแล้วมีความสุข แล้วสมัยก่อนก็อย่างคุณสายว่าค่ะกินข้าวคลุกยา แล้วสุขภาพพ่อกับแม่ก็ไม่ดีแล้วพอเราทำนาเองแล้วพ่อกับแม่กินแล้วสุขภาพพ่อกับแม่เราดีขึ้นแล้วก็กินอย่างมีความสุขไม่ต้องกังวลนะคะ เราก็เลยภูมิใจแล้วแบบว่าบรรพบุรุษเราก็เป็นชาวนาก็เลยอยากรู้ว่า สมัยโบราณหรือว่าสมัยก่อนบรรพบุรุษเราทำได้ทำไมลูกหลานสมัยหลังจะทำไม่ได้ ก็เลย ภูมิใจที่เป็นชาวนา
อืม ค่ะ
ถึงหน้าตาจะไม่ให้
<laughs> คุณไม่ให้แต่ใจรัก
จุดประกายความคิดคือที่บ้านทำนาอยู่แล้ว คือไม่ได้เป็นอาชีพหลัก แต่เราทำแบบทำไว้กิน แล้วก็แจกญาติพี่น้อง ของการทำนาที่นี่ คือเริ่มต้นพอเก็บข้าวใหม่พับ ครั้งแรกเราไม่ขายนะ เราจะแจกญาติพี่น้องก่อน คนละมื้อคนละมื้อคนละ2 กิโล3 กิโลก็ว่าไปอีก แจกญาติหมดเลย ผู้อาวุโสในหมู่บ้านเราก็แจกหมด แต่ว่า อย่างพี่แดงนี่ได้คำมาจากพ่อด้วยพ่อของแผ่นดินจะอ่านประจำเลยคำของพ่อ จะพยายามสรรหามาไว้อะไรที่ มีคำของพ่อที่ประทับใจเราจะเก็บมาแล้วเราจะปฏิบัติตาม คือแผ่นดิน มีบุญคุณต่อเรามาก ก็เลยต้องทำตรงนี้ให้ดีที่สุด และข้าวที่ทำทุกเม็ด ถึงเราบางครั้งเห็นว่าเตี้ยวเพ่นพ่านแต่ว่า ของเราไม่ทิ้งเลยนะคะ เรามีไก่มีเผ็ดสัตว์ทุกตัวได้กินด้วย
อืม ค่ะค่ะขอบคุณค่ะน้อง
ค่ะ
ฝากเชิญชวนนะคะ สิ่งสำคัญเลยเนี่ยสุขภาพของเรานะคะอย่าเอาสุขภาพของเราไปฝากกับหมอปัจจุบัน อันนี้เราไม่ได้ดูถูกเขานะคะ แต่ว่าเรามาดูแลตัวเองดีกว่า ก็คือหันมาทำนานะคะ ถ้าเราไปซื้อเราก็ยังกินสารพิษอยู่ดีนะคะ สู้ทำเองด้วยมือของเราสองเท้าของเราดีกว่าค่ะ อยากเชิญชวนนะคะ
เชิญชวนนะญาติธรรมแล้วก็ พี่น้องทุกคนร่วมประเทศร่วมโลก มาทำของกินเองอะเราจะได้รู้ว่าเราใส่อะไรในการกิน เราใส่ใจกับตัวเองมั่งใส่ใจกับตัวเองก่อน แล้วก็เราจะได้ของกินที่มีประโยชน์ครับอยากให้ช่วยชวนมาทำนาด้วยกันครับ
ค่ะ แล้วคุณพ่อล่ะคะ
คุณพ่อให้กำลังใจพวกลูกๆน้องๆทุกคนเนี่ย
ท่าน
ให้เขาทำกันใน มีประสิทธิภาพให้ดีๆยิ่งขึ้นไป แล้วค่าแรงเดี๋ยวนี้ค่าแรง มันแพงจ้างก็ไม่ได้แล้ว จ้างดำจ้างโผนโอ้ยราคามันเยอะ คนข้างนอกมันก็มาเหมาทำ คนในบ้านมันก็ไม่กล้าทำหรอก
ค่ะ
แล้ว ขอให้มาร่วมกันทำให้ตลอดไป
ค่ะค่ะตอนจบอะค่ะ
ก็ เรื่องนานี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลก การทำนานี่มันเป็นต้นทานของอาหารเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะมีความมั่นคงในชีวิตเนี่ย เราก็ ต้องมาทำกสิกรรมไร้สารพิษแล้วก็มาทำนา นะเพื่อให้มีข้าวกินเพราะว่า ข้าวก็คือชีวิต นะครับข้าวคือวัฒนธรรมของคนสยามทุกลุ่มน้ำ ข้าวเป็นความมั่นคงนะครับเป็นความมั่นคงทางด้านอาหารและก็เมื่อเรามั่นคงยุ้งฉางความรอม เต็มหมดทุกบ้านเนี่ย มันจะมีความมั่งคั่ง สุดท้ายบ้านเมืองเราก็จะมั่งมี และก็ พี่น้องร่วมชาติของเราก็จะกินอิ่มนอนอุ่น
อืม
ครับขอฝากไว้แค่นี้
ค่ะค่ะสาธุทุกท่านเลยนะคะค่ะสาธุค่
เจริญธรรมครับ
ครับ
ะ